คูชาแนล ร่วมกับ โพชง เครื่องดื่มสมุนไพรสกัดและพฤกษชาติ เสนอ
มาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ แต่ในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเรายืนอยู่ที่หน้าบ้านนะคะของดาราตลกชื่อดัง ซึ่งเขามีเอกลักษณ์ก็คือไว้หนวดเคราโพกผ้าคาดศีรษะ และมีมุกประจำค่ะ คือมุกปากเหม็นโอ้โห พูดขนาดนี้คุณผู้ชมหลายๆ คนคงรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเป็นใคร เพราะฉะนั้นตามทิปเข้าไปพูดคุยกันด้านในดีกว่าค่ะ คุณอาคะ
ใครเอ่ย
อ้าวคุณอาสวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีครับสวัสดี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 
อ๋อ
มีอะไรครับ
อุ้ย คุณอาเพิ่งตื่นเหรอคะ
บ้านี่มันกี่โมงยะ
แล้วคุณอาถือแปรงไว้ทำไมคะ
ก็นี่แหละใครเจอถั่วแระก็หาว่าถั่วแระปากเหม็นปากเหม็นก็เลยจะจะรีบแปรงนะจะมารีบแปรงเนี่ย
อ่า แล้วนี่คุณอาแปรงยังคะ
เหม็นไหมล่ะ
แม่ไม่เหม็นค่ะหอมชื่นใจนะแต่ว่าตอนนี้คุณอาแปรงเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ก็นานเด เรียบร้อยแล้วจ้ะ
โอ้ยถ้างั้นเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปคุยกันข้างในไหมคะ
จะดีเหรอ
โอ้ยบ้านสวยมากเลยสองคนค่ะคุณอา
คุยกันสองคนเหรอ สองกับสองนะ
สองค่ะ
ไม่มีใครรบกวน
ไปเถอะค่ะคุณอา
อ่ะใช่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 
สำหรับวงการตลกแล้ว คงไม่มีใครไม่รู้จักนามสกุลเชิญยิ้ม แต่จะมีสักกี่คนที่สร้างเสียงหัวเราะและเป็นที่จดจำของผู้ชม ถั่วและเชิญยิ้ม เป็นศิลปินตลกลำดับต้นๆของเมืองไทย ด้วย character ที่ไว้หนวดเคราและโพกผ้าคาดศีรษะ อันเป็นเอกลักษณ์และมุกปากเหม็น ที่เรียกเสียงหัวเราะได้ตลอด แต่ชีวิตก่อนจะเป็นศิลปินตลกดาวค้างฟ้าอยู่ในปัจจุบัน เส้นทางนี้ไม่ได้มีแต่เสียงหัวเราะ
คุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะเราก็ได้อยู่ในบ้านของคุณอาถั่วและเรียบร้อยแล้วนะคะคุณอาคะถามก่อนได้ไหมคะว่าก่อนที่คุณอาจะมาเป็นถั่วแระเชิญยิ้ม
ครับ
คุณอาทำอะไรมาก่อนหน้านี้คะ
อือฮึ เป็นประกอบอาชีพด้วยการเป็นช่างคือเรียนจบช่างมา
แล้วทำไมคุณอาถึงมาสนใจหัดเล่นมายากลอะไรอย่างเงี้ยล่ะคะ
มีความชอบอ่ะมันมีความชอบเราก็ศึกษาดูว่าเอ่อเขาเล่นกันยังไงทำไงถึงนกนกหายได้ทำไงนกมาได้และเราก็ศึกษามาโดยตลอด
อืม ค่ะแล้วคุณอาได้โลดแล่นในวงการมายากลเนี่ยนานประมาณกี่ปีคะ
ประมาณสองสามปีฮะ
สองสามปี
ประมาณสองสามปีคือคนที่มันใช้ตังค์สูงนะ ที่เป็นกระถางธรรมดาไม่มีดอกไม้เลยนะ
ค่ะ
ประดิษฐ์นิ้วปั๊บมันสามารถ โผล่ดอกไม้ขึ้นมาได้เนี่ยนี่มันก็เป็นกลไกที่อยู่ในข้างในกระถางอ่ะพอไปเล่นอีกที่หนึ่งหรือสองที่สามที่
อ่า ค่ะ
ดูแล้วอ่ะ
อื
แล้วอยากจะดูอีกไหมอ่ะ
มเออใช่
ทิพย์อยากจะดูอีกไหมไม่อยากดูแล้วแต่เราต้องซื้ออันนี้มาสามพันนะสมมติ
ค่ะ โอ้โหค่ะ
แต่กลถ้าคนเราจะเล่นกลจริงๆนะถ้าจะใช้ฝีมือนะกระเป๋าเจมส์บอนด์ใบเดียวเนี่ยผมว่ามันสามารถเดินทางรอบโลกได้นะสมมุติเรามีเหรียญสักเหรียญเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ทำปุ๊บ ไม่ได้โยนอยู่นี่
อ้าว <laughs> เออเราเรามอง
เห็นไหม อันเนี้ยอันนี้ อ่าอันนี้เขาเรียกกลฝีมืออ่ะเพราะก็สลับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อแต่เหมือนโยนขึ้นไป
ได้ เหมือนโยนขึ้นไปแต่เราไม่ได้โยน
แต่พอเราอยู่บนเวทีคนที่อยู่ข้างล่างก็คือมองขึ้นไปข้างบนแล้ว
ก็แค่นั้นเอง
คือจริงๆแล้วเนี่ยวงการมายากลกับตลกมองแล้วอาจจะดูไม่ไกลกันเพราะว่ามันสามารถมาอะไรได้แต่ว่าคุณอาได้ก้าวเข้าสู่วงการตลกจริงจังเนี่ยตอนประมาณไหนคะ
ตลกคณะแรกที่เพื่อนมันชวนเข้ามาเนี่ยเพราะเขามาเรียนรู้เรื่องราวของมายากลเพราะผมไปสอนเขาเขาก็เลยมาชวนผมมาเล่นตลก
ตลก
ตอนนั้นก็ใช้คำว่าคณะมายายิ้มแป้นแล้วถึงได้มาเป็นถั่วแระ
อืมคุณ
เป็นถั่วแระนี่คือ
ค่ะ
ช่วงที่ชีวิตผันและอยู่กับเพื่อนมานานมากเราอยากก้าวไกลอ่ะก็เลยแยกตัวมาอยู่กับพี่โน้ตพี่โน้ตเลยตั้งชื่อให้ว่าถั่วแระ
จากนักมายากลในคาเฟ่สู่ความท้าทายใหม่ ด้วยการเล่นตลกในยุคที่วงการตลกเฟื่องฟู คาเฟ่ไหนมีตลกคณะดังเล่น จะได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวล้นหลาม
แล้วในการเล่นขึ้นเวทีเล่นตลกครั้งแรกเนี่ยยากไหมคะคุณอากับ
ยากครับยากมากๆ
อืม
ใครไม่เคยขึ้นเวทีไม่รู้หรอกว่า คนดูหน้าตาเป็นยังไงคนไหนผู้หญิงผู้ชายเราจะเห็นแต่หัวดำๆ
อืม
<laughs> ชูหมดทุกอย่างมันสั่นไปหมดทุกอย่างมัน โอ้ยมันเก่งไปหมดนะครับมันยิ่งกว่าตอนที่เราขึ้นเล่นมายากลเหมือนกันตอนที่เราขึ้นเล่นมายากลก็ความประหม่าความกลัวอะไรเนี่ยมันก็จะมีการออกไม้ออกท่าออกทางผิดผิดพลาดพลาดการเล่นตลกก็เหมือนกันการครั้งแรกเลยเราก็ตื่นเต้นอยู่กับพี่โน้ตแล้วก็ขึ้นไปนี่ก็มืดฟ้ามัวดินไปหมดยังไม่สันทัดเกี่ยวกับเรื่องราวของมือถือไมค์ไฟสองหน้า
ค่ะ อ่ะ อ่า อืมอืมอืม อืม อืม อืมแล้วใช้เวลานานไหมคุณอาผ่านจุดตื่นเต้นนั้นไปได้
แป๊บเดียวครับแป๊บเดียวครับแค่วันสองวันก็พยายามปรับตัวให้เข้ากับบรรยากาศของการแสดงให้ได้
อ๋อแล้ว character มุกประจำของคุณอาเลยคือคือ
บุกปักเหม็น
มุกนี้เป็นมุกที่ได้มายังไงอะคะคุณอา
คือเล่นๆกันอยู่ระหว่างคู่เล่นระหว่างผมกับพี่โน้ตยืนคุยคุยกันอย่างเงี้ยอยู่ๆพี่โน้ตก็บอกโอ้ยโทและทำไมมึงปากเหม็นอย่างงี้วะ
ค่ะ อืม
ทุกคนจะเข้ามาพิสูจน์
และอ่ะ ค่ะ
เพื่อนสี่คนเนี่ยต้องยืนคิดไว้ละจะเล่นอะไรกับถั่วแระ
ว่า อ๋อ
ในเรื่องราวของคำว่าปากเหม็นน่ะ
คุณอาขาโดยที่การไม่มีการเตรียมมันมาก่อน
ไม่มีการเตรียมเลย
โอ
แล้วหลังจากนั้น
้
ลงไปอีกเวทีหนึ่งทุกคนก็จะจำ character ทุกคนจะจำสิ่งที่เราเล่นไว้เมื่อกี้เนี่ยไปเล่นอีกที่หนึ่ง
อ่า
จากที่นั้นจากวันนั้นไปเป็นอาทิตย์แล้วก็ไปเป็นปีแล้วเป็นมาถึงชุดปัจจุบัน ก็สิบกว่าปีสามสิบปีก็ยัง
อ๋อ
character คำว่าปากเหม็นนะ
คุณอาคะแล้วตอนนั้นเนี่ยคืองานเนี่ยมันก็ต้องเยอะอยู่แล้วแล้วส่วนใหญ่คุณอาเล่นตลกในช่วงเวลาประมาณ ช่วงไหนคะเดือนกลางคืนหรือว่าตอนกลางวัน่
เอ อโดยมากมันถ้ามีคนจ้างอ่ะเราไปได้ทุกเวลานะไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนแต่ที่ ยุคทองจริงๆก็คือยุคของคาเฟ่
อ๋อ ค่ะ
ตอนนั้นมีคาเฟ่เยอะมากในเมืองไทยนะครับคืนหนึ่งนี่ถ้าเล่นกลางคืนนี่ก็
อืม
วิ่งลอกนี่ประมาณสิบที่
โอ้โฮ
สิบที่นะครึ่งชั่วโมงที่ละครึ่งชั่วโมงชั่วโมงชั่วโมงเนี่ย แต่ถ้าเป็นนี่เทศกาลลอยกระทง
อา
ปีใหม่สงกรานต์อันนี้ก็ถึงสิบห้าที่อาจเป็นได้นะ
ค่ะ โอ้ โฮ ทำได้ยังไง <laughs> โอ้
ทำได้ครับทำได้ทำได้ดึกสุดนี่ถ้าเป็นนักขัตฤกษ์ก็ใส่บาตรพระได้เลยอ่ะ
อ
เดิน
ื ม
เดินสวนแบ่งตังข้างถนนเนี่ย
อา
พระเดินบิณฑบาตเลยถ้าได้เล่นทีวีด้วยเนี่ยงานตลกก็จะน้อยลง เพราะบางทีคิวถ่ายหนังถ่ายละครอะไรเขาก็มาแย่งคิว
อืม อืม
แย่งคิวตลกไป
อืม
แล้วก็มายุคนี้ มันมีเหตุการณ์ที่ทำให้ไม่มีคาเฟ่แล้ว
อืม
ตลกก็ไม่มีเวทีที่จะขึ้นชก
ในสมัยนั้นใครเป็นนายกสมาคมตลกนะคะ
เอ่อเริ่มแรกเลยก็มีพี่เป็ดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มาพี่ดีแล้วก็มาพี่ดู
อา อา
แล้วก็มาถั่วแระครับ
ค่ะ พี่ถั่วแระเนี่ยได้รับความไว้วางใจจาก
สมาชิกศิลปินตลก
ใช่ค่ะสมาชิก ใช่ค่ะ
ก็เป็นระยะเวลาถึงสิบสองปี คำวอดอยู่กับเรื่องราวของ ศิลปินตลกแล้วก็เป็นนายกถึง หกสมัยสมัยละสองปี
อืม
นะก็ก็ก็เป็นเวลาที่ นานพอสมควร
แล้วอีกหน้าที่หนึ่งที่คุณอาได้รับหน้าที่อันทรงเกียรติอีกอันหนึ่งก็คือนำกองเชียร์ ไปเชียร์ทีมชาติยังไงคะคุณอา
อ๋อ เอ่อตอนนั้นก็คงจะได้ชื่อว่านักเชียร์ข้ามทวีป
<laughs> ใช่
<laughs> หรือไม่ก็กองเชียร์กิตติมศักดิ์อะไรประมาณนะครับก็ตอนนั้นเริ่มแรกมาก็คือด้วยความที่เรา
ค่ะ ค่ะ
เป็นตลกเนี่ยนะฮะไปดูเขาแข่งขันกีฬาเออนักกีฬาเขา
อืม
ฟิตซ้อมมาเป็นปีๆเป็นเดือนๆกว่าเขาจะได้แข่งขันเนี่ยนะ
อืม ค่ะ
แล้วมันมีใครไปเชียร์เขาบ้างไหม
อืม
เหตุมันเกิดจากบอลโลกแล้วเออคนไม่คนเชียร์เยอะแยะทำไมทำไมกีฬาไทยไม่มีใครเชียร์
อืม ค่ะ
ก็เลยว่าเอ๊ะถ้าเราจะเสียสละเวลาสักสิบวันห้าวัน
อืม
ไปเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาซึ่งเขาฟิตซ้อมมาเป็นปีๆเนี่ยในระยะเวลานั้นน่ะมันน่าจะทำได้นะก็เลยไปเชียร์เขาไปแต่งตัว
อืม
เป็นนู่นเป็นนี่ไปต่างๆนานาจนมาได้สรุปสรุปว่าเรามีชุดเชียร์ประจำของเราแล้ว
แล้วคุณอารู้ไหมคะว่าคุณอาทำอย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเกิดจุดประกายให้กับคนที่ไม่เคยออกไปเชียร์กับทีมของตัวเองที่ตัวเองชื่นชอบเนี่ย
อืมอืมอืม
ต้องลุกออกไปอยู่หน้าอัศจรรย์น่ะ
ครับ
คุณอามีความรู้สึกภาคภูมิใจตรงนี้ยังไงบ้างคะ
ก็ดีใจนะครับที่ว่ายังมีน้องๆยังเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาอยู่
คุณอาคะแล้วอีกหนึ่งธุรกิจที่คุณอายังทำอยู่ ก็คือเป็นร้านอาหาร
ทำร้านอาหารเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว มันเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำสูตรพิเศษไม่มีเครื่องปรุงวางบนโต๊ะมีวางไว้มันก็เปลืองไงเราเลยไม่มี
<laughs> อร่อยอยู่แล้วอร่อยจากที่ปรุงมาแล้วมาเสิร์ฟอยู่แล้วเออ
เพราะมันปรุง ถูกต้องถูกต้อง
อ่ะแล้วอย่างนี้คุณอามีการแบ่งเวลาพักผ่อนยังไงอะคะคุณอาทำหลายอย่างมากเลย
อ๋อเราเราแบ่งเวลาเลยถ้าเราวันไหนเราว่างต้องเข้าร้านละเก้าโมงเช้า เจ็ดโมงเนี่ยไปดูก่อนที่ว่าเด็กๆทำอะไรบ้าง
อืม โอ้คุณอาไปแต่เช้าเลยเหรอคะ
ในเช้าเนี่ยเราไม่นั้นเราจะเห็นอะไรล่ะ
ค่ะ
แล้วแล้วแล้วพอสักประมาณสัก บ่ายสองเราก็จะออกจากร้าน เพื่อที่จะเข้าสมาคม
อืม
ไปทำงานในสมาคม
อืม
ทำจนไปถึงห้าโมงหกโมง เรามีภารกิจจิตอาสาอีกไหม ที่เราจะต้องไปทำเรื่องราวของงานบวชงานแต่งงานศพ
อืม อืม
อะไรเนี่ยก็ก็จะแบ่งเวลาแบบนี้
อ๋อเหรอคะ อุ๊ยแสดงว่าคุณอาก็มีตารางของคุณอาอยู่แล้ว
มีตารางก็กว่ากว่าจะกลับบ้านก็สามทุ่มมั่งสี่ทุ่มห้าทุ่มมั่ง
อ่ะแล้ว อันนี้คือในปัจจุบันแต่ว่าแต่ก่อนนี้ที่คุณที่คุณอารับงานแบบสะสมมาเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วมันมีผลต่อสุขภาพของคุณอายังไงบ้างไหมคะ
สุดยอด
ยังไงคะคุณอา
มี
อืม
มีแน่ๆที่มันติดต่อและต่อเนื่องมานั่นคือเรื่องราวของ ปอด เรื่องราวของหลอดลม
เมื่อลงมือทำอะไรแล้วทำทุกอย่างอย่างเต็มที่จนละเลยสุขภาพของตัวเองเป็นการเปิดประตูต้อนรับโรคภัยต่างๆเข้ามาเยี่ยมเยือนโดยไม่ได้รับเชิญ ด้วยการมุ่งมั่นทำงานอย่างเต็มที่ในทุกบทบาทไม่ว่าจะเป็นนายกสมาคมตลกเจ้าของกิจการร้านอาหารผู้นำเชียร์ในการแข่งขันกีฬาต่างๆของทีมชาติไทย ถั่วและเชิญยิ้มไม่เคยบกพร่องต่อการทำหน้าที่เพราะทุกอย่างล้วนสำคัญทำให้สุขภาพค่อยๆทรุด จนเกือบจะไม่มีถั่วและเชิญยิ้มอย่างทุกวันนี้
แต่ก่อนนี้ที่คุณที่คุณอารับงานแบบสะสมมาเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วมันมีผลต่อสุขภาพของคุณอายังไงบ้างไหมคะ
สุดยอด
ยังไงคะคุณอา
มี
อืม
มีแน่ๆแล้วก็ตอนเล่นตลกนี่เรื่องราวของบุหรี่
อ่า
เรื่องราวของบุหรี่นี่สำคัญมาก
ค่ะ
สำคัญจนมันทำให้เราต้องเกิดสภาวะเรื่องราวของภูมิแพ้
อืม
เรื่องราวของภูมิแพ้การอดนอนไม่เท่าไหร่ เราก็พยายามนอนให้มันได้หกชั่วโมงพยายามนอนให้มันได้แปดชั่วโมง
ค่ะ ค่ะ
อะไรเงี้ยแล้วก็ทานยาบำรุงมั่งหรือกินอาหารเสริมมั่งอะไรต่ออะไรแต่สิ่งที่สำคัญที่มันติดต่อและต่อเนื่องมานั่นคือเรื่องราวของ ปอด เรื่องราวของหลอดลม เรื่องราวของภูมิแพ้
อืม
ทุกวันนี้เป็นภูมิแพ้
แล้วคุณอาเป็นหนักขนาดไหนคะ
ก็คือถามหมอว่าถ้าจะให้หายเนี่ยทำยังไง
อา
หมอถามว่าแปรงฟันทุกวันไหม
อืม
เอ้าก็ต้องแปรงทุกวันสิครับ
ค่ะ
อ๋อถ้าอย่างนั้นก็ต้องใช้ยาตัวนี้ตลอดชีวิต
โอ้โฮ
ในการที่จะรักษาเยียวยาเรื่องราวของหืดหอบ
โดยที่ไม่มีแบบ
ไม่มีโอกาสที่จะหาย
ตัว อา
เมื่อไหร่ที่เกิดอาการหอบ
ค่ะ
หรืออาการ หืดหอบนั่นแหละ
อา
ถ้าคุณไม่ใช้ยาตัวนี้หลอดลมคุณก็จะตีบ คุณก็จะหมดลมหายใจ
อืม
อันนี้อันตรายมากสำหรับ
ถือว่าคุณอาเป็นขั้นหนักมากเลยนะคะ
หนักแล้วครับหนักแล้วเพราะฉะนั้นต้องต้องใช้ตัวยาตัวนี้อยู่เป็นประจำ
คุณอาคะ แล้วอย่างงี้คือคุณหมอได้บอกคุณอาไหมคะว่าสาเหตุของอาการหอบหืดของ ของคุณอาเนี่ยเกิดจากอะไร
เริ่มแรกเราก่อนที่จะไปพบหมอเนี่ยนะตัวผมเองเนี่ย คือจะแพ้กลิ่นของขยะ
ขยะ
ขยะกลิ่นขยะทั่วไปเลยแหละน้ำขยะที่มันเน่าๆอะไรเนี่ยคือเดินผ่านเนี่ยจะจามทันทีเลย
ทุก ทุกอย่าง อืม อืม
จามทีนึงก็สามวันเจ็ดวันเลยนะ
อืม โอ้โฮ
น้ำมูกจะไหลอะไรอย่างนี้เลยนะหรือไม่ก็แพ้พัดลมพัดลมเนี่ยถูกผิวไม่ได้ไม่ชอบ
อื้อฮือ
จะเป็นหวัดจะจามเสียงจะเริ่มเปลี่ยนนี่ก็เสียงจะเริ่มเปลี่ยนเพราะขาดยา
ค่ะ
ตอนนี้ พอเรารู้สึกว่าเราเป็นอย่างเงี้ยเราก็ไปซื้อยามาตัวหนึ่ง
อืม
คือแผงมันนะห้าบาทเองกินแล้วมันจะหาย
อืม
หายจมูกนี่จะโล่งเลยนะแล้วยาตัวนั้นไม่ทราบเขาก็ไม่ผลิตออกมาอีกหาว่าเป็นอะไรต่ออะไรก็ไม่รู้
ค่ะ
มันก็เลยเกิดอาการที่ว่าเราไม่ได้กินยาตัวนั้น ก็ทิ้งระยะเอาไว้เป็นเวลาเดือนเพื่อจะหายาตัวนั้นให้ได้
ค่ะ
โรคมันก็กำเริบขึ้น พอโรคมันกำเริบขึ้นเนี่ยอาการเริ่มแรกเลยเนี่ย เพิ่มกรดไหลย้อนมา
อืม
หลังจากที่ไม่ได้ยาตัวนั้นนะ
ค่ะ
ที่น้ำมูกไหลอยู่ตลอดเวลาเมื่อได้กลิ่นจามเริ่มแพ้ละ
อืม ค่ะ
มันก็มีกรดไหลย้อนขึ้นมา
ค่ะ
พอกรดไหลย้อนขึ้นมาปุ๊บเราก็ต้องไปหายามากินเรื่องราวของกรดไหลย้อนไปหาหมอกินยากรดไหลย้อนก็โอเค
อา
หายหายเรื่องราวของกรดไหลย้อนทีนี้อยู่มามันไม่ยอมอีกแล้วอ่ะ
อา
มันกลายเป็นว่า ทำไมเราต้องแพ้บ่อยตอนนี้มันเริ่มราวเรื่องราวของหืดและหอบมา ต่อเนื่องจากกรดไหลย้อน
อืม กรดไหลย้อน อืม
ก็เลยไปหาหมอตามโรงพยาบาลต่างๆก็เทสไปเทสมามันก็ไม่ได้เรื่องไม่ได้ราวอะไรสักโรงหนึ่งอ่ะไม่รู้จะทำไงหมอก็บอกเป็นอย่างนี้อย่างนี้จนกระทั่งไปหูตาคอจมูกซึ่งไปไปรักษามาก็เทสเรื่องราวของเรื่องว่าเราแพ้อะไรปรากฏหมอบอกว่าเราแพ้เกสรดอกหญ้า
อืม
ซึ่งมันจะปลิวมาเนี่ยในภาคฤดู
อืม ในอากาศอะ
อ่าอากาศ
อ๋อ
ในอากาศแห้งอ่ะ
อา
คือประมาณหน้าหนาวอ่ะ
อืม
ดอกหญ้าเนี่ยจะปลิวไปทั่วทุกรูขุมขนน่ะ
อืม
ซึ่งหายใจเข้าไปมันก็จะเป็นหนักขึ้นตอนเนี้ยเราก็ไปรักษาก็ไม่หายจนนั่งไปไปได้ หมอภูมิแพ้โดยตรง
ค่ะ
ก็สืบประวัติมาหมดเลยว่าเราเป็นยังไง แกก็ให้ยา ให้ยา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 แม้กระทั่งเคยน็อกนะถ้าเข้าโรงพยาบาลไม่ทันนี่ก็คือตายแน่ๆ
คือตอนที่อาการกำเริบหนักสุดเหรอคะ
ใช่
น็อกยังไงคะคุณอาคือ
ก็มันมันหายใจไม่ออกแล้วอ่ะ
แล้วก็วูบไปเลยอย่างเงี้ยเหรอ
มัน ใช่แล้วจากการที่เราเหนื่อยจากการที่เราเครียดอะไรมากๆเลยครับ
อา
คือเราก็ไม่รู้ว่าว่าเราเป็นอะไร
อา
แล้วหมอก็เลยพาไปผู้ก็ให้ออกซิเจน
ออกซิเจน
ให้อะไรต่ออะไรเนี่ยจนทั้ง แข็งแรงฟื้นขึ้นมาเขาก็เสาะแสวงหาหมออีก
อืม
เพื่อจะไอ้เลิกใช่ไหมไอ้คือถอบตัวนี้ใช่ไหมที่เราเป็นอยู่
ค่ะ
จนทั้งไปได้หมอแถวประชาชื่น ก็สอบถามประวัติมาใหม่หมดเลย
อืม อา
ก็เลยให้ยาตัวนี้มาให้ยาตัวนี้มาตัวนี้มาตัวนี้มาก็เลยได้ยาอยู่ตัวหนึ่งต่อไปนี้เธอต้องใช้ยาตัวนี้ตลอดชีวิต
อา
ถ้าเธอไม่ใช้ยาตัวนี้ ก็ถือว่า ไม่มีโอกาสแล้ว
อ๋อ
เพราะว่าทำไมทำไมหมอวอต้องต้องใช้ยาตัวนี้แปดชั่วโมงนะใช้ทีหนึ่งแปดชั่วโมงใช้ทีนะเมื่อไหร่เกิดอาการอืดหอบขึ้นมาเนี่ยเธอต้องใช้ยาตัวนี้ตลอดชีวิตเพราะว่าถ้าเผื่อเธอทิ้งระยะเวลาไว้
ค่ะ อา อา
ตอนเนี้ย รูหายใจอ่ะ หลอดลมเธอกว้างอยู่
อืม
แต่เมื่อไหร่ถ้ามันฟีบลงไปแล้วเธอจะดูดไม่ได้นะคือยาตัวนี้ไม่ใช่ไม่ใช่พ่นใช้
อืม
สูดเข้าไปมันถึงจะเข้าไปถึงข้างใน
สูดเข้าไป
ถึงจะไปขยายหลอดลม
อืม อืม
แต่ถ้าหลอดลมเธอปิดแล้วเธอจะซื้อเข้าไปได้ไง มันไม่เข้าแล้วนะเพราะฉะนั้นเธอต้องใช้ระยะเวลาให้ดีหรือเกิดอาการเมื่อไหร่อืดหอบเมื่อไหร่ปุ๊บเธอต้องใช้ยาตัวนี้
อา อืม ก็ถือว่าคุณอาก็เทสต์มาหลายโรงบาลมาก ในการที่จะจ่ายยาให้ตรงกับ
มาก ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ของคุณอา และทุกวันนี้ก็คือได้ตัวนี้แล้ว
ได้ตัวนี้แหละแต่
อืม
มันไม่มีโอกาสหายนะ
อืม
หมอบอกไม่มีโอกาสหายอาจจะหายเธอต้องออกกำลังกายสำคัญที่สุดทุกท่านครับพยายามอย่าใช้คำว่าไม่มีเวลาให้กับตัวเอง
อา ค่ะ
ออกกำลังกายเป็นยารักษาโรคที่ดีที่สุด
อืม
ดีกว่าใช้ยาใดๆทั้งสิ้น
ใช่ค่ะ แล้วนอกจากที่เป็นโรคหอบหืดแล้วเนี่ย คุณอายังเป็นโรคอื่นอีกไหมคะ?
ก็มีเรื่องราวของต่อมลูกหมากโต
อ๋อ
ครับมันเป็นวัยของผู้ชายฮะสี่สิบขึ้นไปเนี่ยควรจะเข้าพบหมอ
อืม
ดูอาการว่าเราเป็นไหม มันถ้าถ้าต่อมลูกหมากโตเนี่ยมันก็รักษาได้ง่าย
อืม
ใช่ไหมอาการก็คือปัสสาวะ
อืม
ไม่เหมือนก่อนไม่เหมือนเราตอนหนุ่มๆตอนหนุ่มๆเนี่ยเราจะพุ่งฉี่แรงมาก
อืม อืม
แต่ระยะหลังที่พอเป็นปุ๊บเนี่ย เขาจะเริ่มปวดแต่ฉี่ไม่ออก
อ๋อ
ฉี่กระปิดกระปอยฉี่แล้วนานกว่าจะกว่าจะสุดกว่าจะหมด
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวอาจจะเป็นอีกก็ฉี่ลักษณะนี้อีกนี่คือเริ่มแรกของต่อมลูกหมากโต
อา
มันต้องไปแก้ไขตรงนี้ให้ได้
อืม
แต่ถ้าปล่อยทิ้งไว้กั้นปัสสาวะ
ค่ะ
ทิ้งไว้เรื้อรังมากๆมันก็จะกลายเป็น มะเร็งต่อมลูกหมาก ตอนนั้นแหละครับคุณเป็นระยะไหน
อืม โอ้โฮ แล้วคือตอนนี้คุณอาก็เป็นต่อมลูกหมากโตนี้นานแค่ไหนคะ
นานตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่ก็ทานยา
อา ค่ะ
หรือไม่ทาน ก็ได้เมื่ออาการหายแล้วไม่ทานก็ได้
อืม
เราก็ดูดูว่าเราฉี่ดีขึ้นไหมเท่านั้นเอง
อืม อา แล้วทั้งหมดที่คุณอาเป็นอยู่เนี่ยค่ะ มีวิธีการดูแลแล้วก็รักษาตัวเองยังไงบ้างคะ นอกจากการกินยา
ก็ก็ก็ดูแลรักษาตามอาการ
อ๋อ ตามอาการ
ตามอาการแล้วก็พยายามออกกำลังกาย ครับ
อืม นะคะ คุณอาไปกองเชียร์ไง ไทยแลนด์ ปูนปูน ออกกำลังกายแล้ว
<laughs> โอ้เป็นอันยังน้อยครับอย่างนี้เขาบอกว่าถ้าครึ่งชั่วโมงได้วิ่งได้ให้เหงื่อมากอะไรมาก
<laughs> เออ อา
ก็ก็ก็พยายามหาทุกวิธีทางครับมี อะไรดีก็ทานหมดแหละใครแนะนำอะไรมาก็ทานใครอะไรก็ทานหมดแล้วครับก็ลองดูเพื่อเพื่อสุขภาพ
อา อืม ค่ะ อา นะคะ อะ สุดท้ายนี้เดี๋ยวหนูรบกวนให้คุณอานะคะ ช่วยฝากอะไรถึงคุณผู้ชมแล้วก็แฟนๆรายการนิดหนึ่งแล้วกันค่ะ
ก็อยากให้ทุกท่านนะครับถ้ามีหมอ ใกล้ตัวก็ปรึกษาหมอซะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือ ไม่มียาตัวไหน ที่จะรักษาเราได้นอกจากเราต้องดูแลสุขภาพของเราเองร่างกายของเราเอง ควรจะมี กติกา กับชีวิตของเราไหมในการที่เราจะต้องทำอะไรเพื่อตัวเรานะครับเราก็ทำอะไรเพื่อคนอื่นมามากแล้วณวันนี้โอกาสมันเหลือน้อยแล้วนะครับ อายุก็มากขึ้นเราจะใช้อายุ ที่เหลืออยู่เนี่ยให้กับตัวเราเองบ้างก็จะดีมากคือเรื่องราวของการออกกำลังกายและดูแลสุขภาพตัวเองครับ
ค่ะนะคะแหมคุณผู้ชมค่ะก็ได้รับสาระน่ารู้นะคะไปเยอะมากพอสมควรรวมไปถึงนะคะข้อคิดอีกเยอะมากที่คุณอาได้บอกไปด้วยนะคะถ้าเกิดคุณฟังดีๆคุณจะได้เยอะมากแต่วันนี้นะคะเวลาหมดแล้วต้องขอขอบคุณคุณอามากๆเลยนะคะ
ครับ ครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะคุณอาค่ะ สำหรับนะคะรายการสุขภาพดาวค่ะก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะไว้โอกาสหน้าค่ะเราจะเดินทางไปที่ไหนไปสัมภาษณ์ใครนะคะฝากติดตามด้วยละกันนะคะวันนี้คุณอาถั่วและเชิญยิ้มนะคะและทิพย์ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่อเสียงที่โด่งดังคำสรรเสริญที่มากมายอาจจะเป็นสิ่งที่ทุกคนฝันหาแต่สำหรับถั่วแระเชิญยิ้มผู้ที่ผ่านประสบการณ์เฉียดตายจากการละเลยสุขภาพของตัวเองมาแล้วคงไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการมีสุขภาพที่แข็งแรงเพื่อสร้างเสียงหัวเราะให้กับผู้ชมไปอีกนานครับ